ถ้าจะว่ารวมๆย่อๆไอ้ตัวทุกข์ทั้งหมดที่กล่าวไปก็คือตัว ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณหรืออีกในหนึ่งก็คือตัว ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละคือตัวทุกข์นะปัญหาทั้งหมดดังที่กล่าวไปก็คือขันธ์ห้าหรือตาหูจมูกลิ้นกายใจ จริงๆย่อๆขนาดนี้ก็น่าจะเอาไปทำปริญญากันได้แล้วนะ คิดอะไรไม่ได้ก็คิดอยู่เท่านี้แหละชีวิตเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสพลัดพรากจากของรักบ้างประจวบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักบ้างหวังอะไรก็ไม่สมหวังบ้างนะแต่ย่อๆก็คือตัวขันธ์ห้านั่นแหละธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ถามว่าการพิจารณาเรื่องนี้บ่อยๆมากๆเพื่อโทมนัสใช่ไหม ไม่ใช่คนที่รอบรู้เรื่องนี้ถึงที่สุดนะพ้นทุกข์ เขาจะเลิกเสียใจเลยเพราะเขารู้สภาพของขันธ์ห้าที่แท้จริงเลยนะเขาจะไม่ถูกขันธ์ห้าหลอกอีกต่อไป เพราะสัตว์ทั้งหลายที่เป็นทุกข์อยู่ทุกวันก็เพราะถูกขันธ์ห้านี้มันหลอกเอา นั้นก็หวังว่าการศึกษาของเราทั้งหมดก็เป็นไปเพื่อให้ขันธ์ห้านี้เลิกหลอกสักทีหนึ่งนะ